ขอบคุณที่เข้ามากดติดตามและกดกระดิ่งนะคะ นี่ค่ะเพื่อนๆจ๋ากบจะพาเพื่อนๆมากินทาโก้นะคะ ทาโก้ truck นะคะ นี่นี่นี่ข้างหน้าเนี่ยกบซูมให้ดู มองไม่เห็น นี่นี่ค่ะร้านมันอยู่เป็น truck food นะคะเพื่อนๆจ๋าเป็นของเม็กซิกันนะ ทาโกทาโก้นะไม่ใช่ทาโกยากิจะเรียกว่าทาโกยากินะเมื่อกี้เนี่ยทาโก้นะคะ กบ search อยู่ในมันอยู่ในอ่า อ่าเฟซบุ๊กอีกแล้วนะคะเพื่อนๆจ๋ากบเห็นแล้วกบก็เลยชวนสามีมากินนะ ไปเราก็เข้าไปแล้วเรารอไฟรอไฟ รอไฟแดงเอ้ยไฟเขียวก่อนนะคะ ตอนนี้เรานี่ค่ะเรามาแล้วนะคะเพื่อนๆจ๋าแต่ตอนนี้เราถอย คือมันเป็นอ่าอาหารเม็กซิกันนะคะ แล้วก็ไม่มีโต๊ะให้นั่งกินนะคะ เราจะต้องมากินในรถนะ โอ้ my goodness ดูดิ หอมมากที่รัก ดูเพื่อนๆจ๋ามันโอ้โหสุดยอดเลย ดูควันขโมงโฉงเฉง <laughs> เซน่ากินทุกอย่างเลยนะคะ ทนไม่ไหวแล้วกบหิว ตอนนี้เวลาสิบเอ็ดโมง จ๋าก็มีพี่คนหนึ่งคือพวกเราสั่งนะ พวกเราสั่งแล้วทีนี้เขาฟังเขาฟังเราไม่ค่อยเข้าใจหรืออะไรสักอย่างนี่แหละ แล้วก็มี คนข้างๆที่อยู่ในแถวนะคะ พูดให้เราให้ให้เขาฟังนะว่าเป็นภาษา Spanish เนาะว่าช่วยช่วยพวกเราไง ว่าพวกเราออเดอร์อะไรนะ นะคะนี่ยืนอยู่ข้างๆสามี <laughs> เขาน่ารักมากเลยนะเพื่อนๆ <laughs> ที่รักเขาโอเคนะเขาก็แบบว่าพูดได้เป็นเป็นภาษา Spanish นะเพื่อนๆจ๋า เออเม็กซิกันหรือ Spanish เหมือนกันใช่ไหม Spanish กับเม็กซิกัน มันจะอยู่ข้างถนนเลยเห็นไหมนี่ อยู่ใน คือเขามาจอดอยู่แบบนี้ กบอยากจะ pan กล้องจังเลยนะเดี๋ยวกบจะ pan กล้องเร็วๆนะว่ามีคนมาตอนแรกไม่มีคนเลยนะแต่ตอนนี้คนมาเยอะมากเดี๋ยวกบจะ pan กล้องให้เพื่อนดูช้าๆ <laughs> pan แบบเร็วๆ เย่ อ๋อเป็นคล้ายๆพวกซอสไง ซอสที่พวกเราจะเอาเพิ่มได้ dip เพิ่มได้แล้วตรงนี้ก็คือแบบว่าโอเคตรงนี้ก็คือเป็นที่ให้พวกเราวางวางกินได้นะหมายความว่าเรายืนกินเรามาวางไว้ตรงนี้แล้วเราก็ยืนกินได้นะคะเพื่อนจ๋าเออก็น่ารักดี เป็นร้านเล็กๆแต่ลูกค้าเยอะนะเราจ่ายไปเท่าไหร่
เก้า
สองชิ้นเก้าเหรียญใช่ไหมโอเค กี่ชิ้นกันแน่ How many How many piece
One one
Two
two.
Oh two โอเคมีพนักงานทำอยู่สองคนนะคะ ข้างในแต่คนซื้อหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบคนซื้อสิบคนนะคะ แต่พนักงานข้างในมีแค่สองคนนะเพื่อนจ๋า เย่ที่เราก็ใส่อาหารที่เราได้มา เยอะแบบคนมาตลอดเลยนะคะเพื่อนจ๋าเราตักเครื่องมาทุกอย่างเลยนะคะ เครื่องที่อยู่ในนั้นนะคะ มีเยอะมาก เยอะแบบเยอะมากเลยนะ แล้วแต่เราจะเลือกมันจะมีแบบเยอะมากเลยนะ แต่เราก็ไม่รู้ว่าเราจะกินหรือเปล่านะ แต่ว่าเราเห็นเขาแบบว่าราดซอสเนี้ย คือเยอะมาก <laughs> ทุกคนราดซอสนี้แต่กบไม่รู้มันคืออะไรนะ เดี๋ยวเราอาจจะทุลักทุเลนะคะ เพราะว่าเรากินในรถนะคะเพื่อนๆจ๋าเดี๋ยวเรามาแกะกันนะ เราไม่มีที่จะวางนะคะ เพราะเราอยู่ในรถดูซอสที่วางซอส โห มาเป็นแบบนี้นะคะ ในรูปดูดีมาก เดี๋ยว โอ้โห หอมมาก เขาจะกิน เขาไม่ให้จานเรามาสองอันเหรอ ทำไมเจ้านั้นให้เรามาสองอันร้านเจ้านั้น เขาจะกินแบบนี้ เขามาแบบนี้แล้วเขาก็จะเอาเปิดมาแบบนี้ แล้วก็เอาผักนะคะ ใส่ จะใส่ตามเขาเนี่ยแหละ อันนี้ของกบนะ เหลือไว้ให้สามีหน่อย ก็ไม่รู้นะ ก็ใส่ตามเขาที่เขาทำกบเป็นคนชอบกิน onion กบก็จะใส่ onion กบไม่รู้นะ อันนี้เราไม่มีช้อน ทุรักทุเลนิดนึงนะ ใช้มือได้ไหมที่รัก
ประมาณ
ใช้มือได้ไหมคะเพื่อนๆจ๋า ใช้มือเลยนะเพราะกบล้างมือแล้วนะคะ นี่ ทุรักทุเลนิดนึงนะ อันนี้ซาวซ่า ใส่ซาวซ่าดีกว่าเพราะกบคิดว่าเข้าใจว่าซาวซ่ามันเป็นรสชาติยังไง ใส่นิดหน่อย โอเค ใส่อะไรอีกไหม อยากชิมอันนี้จังเลย ถ่ายดู ถ่ายหนูก็ได้ หนูอยากชิมอันเนี้ย ใช้มือแตะเลยเพราะหนูล้างมือแล้วนะ เหม็นเขียวอะแต่ไม่รู้เหม็นเขียวมาจากพริก คิดว่าน่าจะเป็น pepper อ่าพริกหวานอะพริกหยวกสีเขียวอะนี่เหมือนพริกหนุ่มเลย <laughs> เหมือนน้ำพริกหนุ่มบ้านเราที่กินกับแคบหมู เหมือนน่ะ เหมือนมากเอา เนาะ <laughs> เหมือนน้ำพริกหนุ่มบ้านเราข้าวเหนียวมาจ้ำนี่เหมือนน้ำพริกหนุ่มเลยนี่ รสชาติเหมือนกันเป๊ะ โอเคมาดูอันนี้นะคะ
แล้วสีแดง
อันนี้เหรอสามีก็ให้กบชิมทุกอันเลยเนาะ เป็นอะไรขึ้นมานี่ก็นะเมีย อันนี้ซอสทาโก้
อ๋อ
ซอสทาโก้ที่พวกเรากินประจำกลิ่นทาโก้ออกมา โอเค อะไรอีกหมดแล้ว
แค่นั้นแหละ
โอเค มาดูชิ้นชิ้นนี้นะคะ ชูบโอ้โห มีชีสด้วยนะคะเพื่อนจ๋า ใส่ผักลงไป red onion ด้วยเนาะที่รักเนาะ ใส่ไหม
ของใครของ
กินด้วยกัน ชิม แค่นั้นแหละ โอเค เดี๋ยวมากินกัน ตัวเองจะใส่อะไรไหม
ไม่
เอามาอะไรใส่เอามาเอามะนาวใส่อะไร
ใส่ข้างหน้านะเนาะ
ให้หนูชิมของที่รักก่อน
อืม
หนูก็กินก่อนนะให้หนูชิมก่อนนะโอ้โห very hot ร้อนมากเราจะหยิบได้ยังไง นี่นะคะ เห็นไหมเอ่ยอู้น่ากินมากเลย ขอกินก่อน อืมร้อน อืม
อืม เอาเสื้อ
ไม่เป็นไร
โอเค
อร่อย แต่ว่า ต้องใส่รสชาติเอาอะไรใส่
เผ็ดมั้ย
พริกพริกน้ำพริกหนุ่มไหม ที่เราต้องชิมก่อนดีกว่าอ่ะ อันนี้อร่อย อร่อยมาก กบว่าทำไมเขาถึงนิยมกินกัน เอาพริกใส่ไหมมันไม่เผ็ดไง เอาเอาอะไร เอาเอาเอาเขียวๆไหมไม่เห็นเอาลองชิมเขียวๆดูก่อน
อืม นอน อ๋อ กลัว
เอาไม่ไม่กลัว
นอน ไม่ได้
โอเค
เขียวมันกับซับซอสนั่นแหละ
เอาไหน
มันอย่างเลย
อร่อยมากเอานี่เหรอพริกหนุ่มนี่เหรอ
เพิ่งใส่นี่ยัง
ซาลซ่าเหรอไม่ได้
เอาใส่ไหม
ใส่แล้วหนูใส่แล้ว
อืม
อะไรนี่เหรอแดงๆนี่เหรอทาโก้
เอาเนี่ย
<laughs> วุ่นวายมากเลยนะเพื่อนๆอาจจะไม่เห็นอาหารของพวกเรานะ
ใส่ไหม
มา
มาแล้ว
โอเค
นอนแดงๆเออน้องเลย
เอาอะไรอีกคะคุณอำนาจ
เขียวๆเนาะใส่หมดเลย
โอ้เผ็ด
เอาไหม
ไม่ตัวเองอันนี้ของตัวเอง งั้นทีนี้ตัวเองมาชิมนี่ก่อนชิมของหนูก่อน
ไม่โอเค
โอเค วุ่นวายมากเลยมันร้อนไง คือกบไม่รู้ว่าทำไมเขาเอาให้จานพวกเรามาแค่อันเดียวเพื่อนๆจ๋า
เอาเอาไปเลย อันนี้ก็กินเราที่ว่า
ร้อนร้อน อืม อืม
เอาไปเลยแล้วก็กินข้างนอก
อืม
อ๋อ
อ่ะกินอันนี้ก่อน
กินข้างนอกได้
อืมอร่อยมาก
ผมนะโอ้
อร่อยทุกอย่างเลย มีชีสหน่อย อร่อย
แปลกนิดหน่อยมั้ย
เหรอ
มีพริกบอก
มี ไม่มี เพื่อนจ๋าอร่อยมากว่าทำไม คนถึงนิยมกิน คนข้างๆเราเนี่ยเขารอคิวตั้งนานเพิ่งได้ อร่อยมาก
อือเอาของเต็มเลยถุงเลย
หลายอย่างเลยมั้ย
อืมของแบบนั้นเต็มถุงเลยมะนาวเยอะเลยอือ
เหรอ คนชอบไหม โอเคค่ะเพื่อนๆจ๋ากบไปแล้วเดี๋ยวกบกินก่อนนะกบก็เอามาให้เพื่อนๆดูนะคะว่า อาหารเม็กซิกันเป็นยังไงนะคะทาโก้ก็ กบคิดว่าสำหรับกบว่าทาโก้เป็นอาหารที่ นิยมกินนะคะสำหรับคนที่นี่นะ แล้วมีชีส อืมอร่อยมาก อร่อยมากนะคะเพื่อนๆจ๋า มีคนแอบไปกินข้างนอกนะคะ โก้ ไปอยู่ที่เดิมของเธอเลย นางไปยืนกินข้างนอกนะคะเพื่อนๆจ๋านางบอกว่า ที่รัก ฉันไม่อยาก <laughs> ฉันไม่อยากให้เธอบ่นฉันเพราะฉันใส่เสื้อสีขาวฉันกลัวมันหกใส่เสื้อ แหมทำเป็นโทรศัพท์โอ๊ยปิว <laughs> มัวแต่เล่น อร่อยมาก โอเคเหลือคำนึงไว้ให้สามีกินเนาะ มันเป็นชีสไง นางอ่ะ นางก็ชอบชีสแต่นางอ่ะให้กบไง นางรู้ว่ากบชอบชีส นางก็เลยยกให้ โอเคกบไปแล้วนะคะเพื่อนจ๋าบ๊ายบายค่ะ ที่รัก <laughs> บ๊ายบาย